นางอังคณา นีละไพจิตร เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันอายุ หกสิบสี่ ปี สำเร็จการศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูง หลักสูตรเสริมสร้างสังคมสันติสุข จากสถาบันพระปกเกล้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นางอังคณา นีละไพจิตร เริ่มปฏิบัติงานครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยรับราชการเป็นพยาบาลวิชาชีพ ที่โรงพยาบาลศิริราช ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปลี่ยนมาเป็นนักปกป้องสิทธิมนุษยชน หลังจากสามีถูกลักพาตัว และถูกบังคับสูญหาย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อมาจะได้ร่วมกับครอบครัว ก่อตั้งมูลนิธิยุติธรรมเพื่อสันติภาพ The Justice for Peace Foundation หรือ เจ พี เอฟ เพื่อติดตามการทำงานในกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชน โดยให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย รวมทั้งมีการจัดอบรมด้านสิทธิมนุษยชน และกระบวนการสันติภาพแก่สิทธิสตรี นางอังคณา นีละไพจิตร เคยดำรงตำแหน่งกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ และร่วมเขียนรายงานประเทศไทย ตามกติกาสากล ว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมืองฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นกรรมาธิการการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ วุฒิสภา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และในปีเดียวกัน ได้รับการเสนอชื่อเพื่อแต่งตั้งเป็นคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติอีกด้วย นางอังคณา นีละไพจิตร เป็นวิทยากรด้านสิทธิมนุษยชนให้กับหลายหน่วยงาน อาทิ หลักสูตรประกาศนียบัตรสิทธิมนุษยชนสำหรับนักบริหารระดับสูง หรือ ปสม สถาบันพระปกเกล้า และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีผลงานเขียนหรืองานวิจัยดังเช่น ผู้หญิง ความยุติธรรม และความทรงจำบาดแผล อังคณา นีละไพจิตร ปาฐกถา หนึ่งร้อยห้า ปีชาตกาล ท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ และบันทึกนอกบรรทัด สี่ปีที่หายไป นอกจากนี้ยังได้ร่วมเขียนรายงานประเทศตามอนุสัญญาการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ หรือ ซี อี อาร์ ดี เสนอต่อคณะกรรมการขจัดการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติแห่งสหประชาชาติ อีกทั้งได้รวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับการเข้าถึงความยุติธรรมของผู้หญิงมาลายูมุสลิมในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ร่วมกับภาคีเครือข่ายด้านสิทธิมนุษยชน จัดทำสารคดีนำเสนอความรุนแรงที่ผู้หญิงมุสลิมในภาคใต้เผชิญกับปัญหาความรุนแรงด้วยเหตุแห่งเพศสภาพ และการจัดทำแนวปฏิบัติในการคุ้มครองและส่งเสริมการเข้าถึงความยุติธรรมของผู้หญิงมาลายูมุสลิมชายแดนใต้ ในฐานะผู้ส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชน ยังได้รับการยอมรับจากองค์กรระหว่างประเทศและสื่อมวลชนต่างประเทศ เช่น องค์การสหประชาชาติ สหภาพยุโรป และสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยอีกด้วย นางอังคณา นีละไพจิตรได้รับเกียรติยศและรางวัลจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ เช่น รางวัลผู้หญิงอิสระจากพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลผู้หญิงที่มีบทบาทปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย จากคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้นำของนักปกป้องสิทธิมนุษยชนในภาคใต้ของประเทศไทย จากองค์การนิรโทษกรรมสากล Amnesty International นักปกป้องสิทธิมนุษยชนหญิง Women Human Rights Defender จากสภาสหภาพยุโรป รับรางวัล รางวัลกวางจูเพื่อสิทธิมนุษยชน กวางจู Prize for Human Rights จากประเทศเกาหลีใต้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เดอแชเวียเลียง เดอลองเดอลาลียองดอนเนอร์ จากประธานาธิบดีของประเทศฝรั่งเศส เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สตรีผู้ประสบความสำเร็จของโลก Women of Achievement องค์การเพื่อความเสมอภาคระหว่างเพศ และเสริมพลังของผู้หญิงแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น Women ผู้ส่งเสริมและริเริ่มในการสร้างความเสมอภาคในสังคม The Han Honor จากรัฐบาลสาธารณรัฐฟินแลนด์ รางวัลแม็กไซไซจากมูลนิธิรามอนแม็กไซไซเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จากผลงานอันโดดเด่นและการอุทิศตนเพื่อส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชน จนเป็นที่ประจักษ์ว่า นางอังคณา นีละไพจิตรเป็นผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านสิทธิมนุษยชน ทั้งในทางวิชาการและการนำหลักการไปปฏิบัติ อันเป็นหลักการสำคัญประการหนึ่งในการเรียนการสอนวิชารัฐศาสตร์ คณะรัฐศาสตร์จึงขอเสนอปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองแด่นางอังคณา นีละไพจิตรโดยสภามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในการประชุมครั้งที่ สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จึงอนุมัติปริญญา ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการปกครองแด่นางอังคณา นีละไพจิตรเพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏและเป็นแบบอย่างให้แก่ผู้อื่นเจริญรอยตามสืบไป